สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม อ่านคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูกรีนโอ๊กที่โดนแดดน้อย เพราะว่าในในแต่ละสวนเนี่ยหรือแต่ละโรงเรือนของเราเนี่ยมันจะมีสวนที่โดนแดดมากโดนแดดน้อยเนาะ แต่พอดีวันนี้ผมมีต้นหนึ่งที่ผมปลูกแล้วมันโดนแดดน้อย และจะให้เพื่อนๆมาดูความแตกต่างครับว่า ถ้ามันโดนแดดน้อยเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนสำหรับบ้านผมตอนนี้ก็คือทำคลิปวันที่ น่าจะยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่แหละครับธันวาปีหกเจ็ด ซึ่ง ก็หมดฝนนะครับผมอยู่บุรีรัมย์มันจะเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว ทีนี้จะพามาดูครับสำหรับเพื่อนที่อยากปลูก ต้องโดนแดดเท่าไหร่โดนแดดน้อยเป็นยังไงมาดูครับไม่ยากคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับผมอ่ะมาดูครับอันนี้ก็กรีนโอ๊กเนาะจริงๆอายุยังไม่ถึง ขั้นเก็บหรอกแต่ผมก็ต้องเก็บเนาะเพราะว่า ตามออเดอร์ดูต้นยังไม่ได้อายุเลยรุ่นนี้ก็เก็บไปก่อนแล้ว ทีนี้มาดูเดี๋ยวให้ดูกรีนโอ๊กที่โดนแดดสม่ำเสมอนะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้ มันจะเนี่ยฮะเน้นๆแน่นๆผมปลูกกล่องละ แปดต้นครับ แค่นั้นกล่องปลาแซลมอนนะฮะแปดต้น อันนี้ผมเก็บไปสองต้น ผมจะเปิดทางไหนเนาะให้เพื่อนๆเห็นราก ลมมันแรงครับโรงเรือนผมเนี่ยเรียบร้อยครับหลังคายังไม่ซ่อมเลย ถ่ายคลิปเสร็จก็ค่อยซ่อมแล้วกัน นี่ รากก็ประมาณนี้ฮะช่วงนี้ อ่ะทีนี้ถ้าแดดมันเต็มที่เนี่ยเขาจะออกเต็มแบบนี้เลยนะครับ เต็มสวย วิธีสังเกตอย่างหนึ่งก็คือง่ายๆเลยดูด้วยตาเรานะครับว่า เขาจะแข็งแรงมากเลยเขาจะจะไม่อ่อนปวกเปียกจะแข็งแรง ฉ่ำถ้าใบเงาๆแบบนี้เนี่ยแสดงว่าปุ๋ยถึง ถ้าปุ๋ยน้อยเกินไปเพื่อนๆสังเกตง่ายๆนะฮะดูใต้ใบถ้ามันเหลืองๆแล้วต้นอ่อนๆเนี่ย แต่รากยังสวยนั่นคือปุ๋ยไม่ถึงก็เติมเอาเพราะปุ๋ยแต่ละเจ้ามันใส่ต่างกันเนาะในส่วนตรงนี้มาเดี๋ยวพามาดูตัวกรีนโอ๊กที่มันโดนแดดน้อยสำคัญนะครับแดดเนี่ย ที่สำคัญมากกว่าแดดก็คือลมเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ดูเนี่ยต้นนี้ ดูครับ ดู อันนี้คือเขาโดนแดดน้อยตรงนี้ก็เพราะว่า เนี่ยฮะ ต้นกล้วยบังแต่ส่วนตรงนี้คือโดนแดดเต็มๆเลยเขาก็เฉา แต่พอตอนเย็นมาเขาก็สดชื่นคืนแต่ตรงเนี้ย มันโดนแดดน้อยดูนะพอโดนแดดน้อย เริ่มเป็นลำต้นแล้วแล้วใบก็ดูฮะ บางๆไม่แข็งแรงเพราะว่า เขาโดนแดดไม่เพียงพอนั่นเอง ดังนั้นถ้าเพื่อนๆจะปลูก ส่วนส่วนไหนของโรงผักเราเนี่ยที่มันโดนแดดมากๆเนี่ย ใส่พวกกรีนโอ๊กกรีนคอสฟินเลใส่ไปเลยครับแต่ถ้าโดนแดดน้อยๆใส่เรดโอ๊กแบบนี้มันก็พอขายได้ เพราะว่าบางทีเราจะตัดต้นไม้หรือเป็นต้นไม้ใหญ่หรืออาจจะเป็นบ้านบัง เราก็สามารถเลี่ยงเอาผักที่มันโดนแดดน้อยๆเนี่ยออกได้เอาผักที่โดน <laughs> เลี่ยงเอาผักที่ต้องโดนแดดมากเนี่ยออกไปเอาผักที่โดนแดดน้อยใส่ ผักที่โดนแดดน้อยอย่างที่สวนผมผมก็ปลูกไม่ได้หลายชนิดเนาะ ผมก็ปลูกตามออเดอร์ร้านก็จะเป็นเรดโอ๊กเนี่ยฮะ แต่ถ้าเรดโอ๊กโดนแดดน้อยโดนแดดมากต่างกันยังไงดูนะ อันนี้คือโดนแดดน้อยครับตรงนี้ใบดูจะบางๆเนาะ แต่รากเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก ระบบรากปกติ แต่ใบจะแลดูบางๆแล้วสีจะอ่อนแต่ ถ้าโดนแดดมาก ดูครับ เป็นไงรุ่นเดียวกันนะครับ สีคนละเรื่องเลยสีจะเข้มสวยแล้วก็ใบจะดูหนามีน้ำหนักแข็งแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับเนี่ย นี่ฮะอันนี้คือเรดโอ๊กที่โดนแดดมาก ก็จะแบบนี้สภาพนี้สวยใหญ่ น้ำหนักแต่ถ้าโดนแดดน้อยสีจางใบบาง รากสวยเหมือนกันแหละครับแต่ว่าน้ำหนักมันจะน้อยกว่าเพราะว่ามันโดนแดดน้อยมันก็สังเคราะห์แสงได้น้อยกว่ามันก็กินอาหารได้น้อยกว่าในส่วนที่โดนแดดมากกว่าแค่นั้นครับแต่ถ้าถามว่า ในโรงเรือนของเราเนี่ยตรงไหนโดนแดดน้อย ลงเรดโอ๊กได้ครับเรดโอ๊กไม่ยืดแต่ถ้าเพื่อนๆปลูกเรดโอ๊กอยู่แล้วยืด ลองเปลี่ยนสายพันธุ์ดูนะครับแต่ถ้าถามผมว่ากรีนโอ๊กผมยืดไหมยืดครับ <laughs> ยืดแน่นอนกรีนคอร์สมีพันธุ์ที่ยืดกับไม่ยืดนะครับกรีนคอร์สของผมรุ่นนี้กรีนคอร์สให้ลูกสวนปลูกเจ้าตัวเหลือหลงตัวเดียวต้นเดียวนี่ ก็น่าจะเย็นนี้ฮะเรียบร้อยเย็นนี้เลย กินเองครับ ส้มตำเหมาะที่สุด เพื่อนๆชอบกินกับอะไรคอมเมนต์มาหน่อยนะผม ที่บ้านนี่ ส้มตำเลยครับผักสลัดนี่เข้ากันเลย ชอบมาก นัวเลยทีเดียวอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนมาดู Red Oak กับ Green Oak ที่โดนแดดมากกับโดนแดดน้อยต่างกันยังไงและเราสามารถปลูกได้ไหมสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการโดนแดดมีผลยังไงก็แค่นั้นแหละครับจากที่ผมพูดมาก็ปรับใช้เอานะครับในส่วนตรงนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ